คลิปนี้มาดูการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของมือถือ Realme ด้วยตัวเองกัน ในคลิปนี้เป็น Realme ห้า นะครับ มือถือเราเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับ แบตเตอรี่จะเริ่มเสื่อม จะเริ่มไม่เก็บไฟละนะครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ จะทำให้แบตเสื่อมเร็วมาก หรืออาจจะเป็นคนที่เล่นจนแบตหมดนะ จนกระทั่งเหลือศูนย์แล้วเริ่มชาร์จใหม่ นะครับ การทำแบบนี้จะทำให้มือถือเสื่อมเร็ว แบตแบตเสื่อมเร็ว อ่า ทีนี้ในการที่เราจะเปลี่ยนแบตด้วยตัวเองทำยังไง มือถือที่สาธิตเป็นมือถือ Realme ห้า นะครับ พวก Realme ห้า ห้า ไอ ห้า เอส นะพวกนี้ นะครับ คือฝาหลังจะเป็นลักษณะสองชั้นนะครับ ขั้นแรกเลยก็ใช้อุปกรณ์งัดฝาหลังชั้นนอกออกก่อนนะครับ ตอนนี้ผมใช้คัตเตอร์นะเป็นตัวช่วย ก็ใช้ปลายคัตเตอร์จิกเข้ามุมนะครับ แล้วก็ใช้ คัตเตอร์ค่อยๆงัดขึ้นมา อ่า เครื่องนี้ยังไม่เคยซ่อมมาก่อนนะ สังเกตได้ง่าย ถ้ามันจะมีอ่า ขอบกาวที่เป็นกาวสองหน้าติดที่ขอบอยู่ นะครับ ฝาหลังเป็นลักษณะพลาสติกนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะแตกนะตัวนี้นะครับ มันเป็นพลาสติกอ่อน เราสามารถใช้อุปกรณ์งัดได้เลย นะครับ ถ้าเป็นคัตเตอร์ก็ระวังมันไปกรีดฝาหลังนั่นเองนะครับ แต่ค่อยๆ ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ โอเค เนี่ยครับ ออกมาเรียบร้อย อ่า จะเห็นว่าสแกนลายนิ้วมือเนี่ย อยู่ในฝาหลังชั้นในนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าสแกนลายนิ้วมือจะขาดนะ โอเค นะครับ หลังจากที่เราทำการแกะฝาหลังชั้นนอกออกเสร็จทีนี้ เราจะต้องทำการคลายน็อตทั้งหมดนะครับ นะคลายน็อตพวกนี้ทั้งหมดเลย หลังจากคลายน็อตเสร็จทีนี้เราก็ทำการเลาะต่อ โอเค ตอนนี้ก็ทำการคลายน็อตออกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันคลายน็อตเสร็จเนาะ ไม่งั้นมันจะนานนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการคลายน็อตออกทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูการเอาฝาครอบกลางออกทีนี้นะครับ ฝาหลังชั้นกลางออก ให้เราใช้เล็บจิกเข้าบริเวณข้างช่องถาดซิมนะครับ อ่า จากนั้นใช้เล็บเลาะเลยครับทีนี้ ถ้าเครื่องเปิดอยู่ไม่ต้องสนใจนะครับ ปล่อยมันเลย เดี๋ยวเราค่อยไปถอดสายแพแบตนะ จากนั้นค่อยๆงัดขึ้นนะครับ ดูสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ ต้องระวังเพราะว่ามันจะบางทีเนี่ยมันอาจจะติดออกมาด้วย ดูน็อตนะครับว่าเราถอดครบหรือยังนะครับ ถ้าถอดครบแล้วก็จะเลาะออกมาง่ายๆแบบนี้เลย โอเค อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากเราทำการเอาฝาครอบกลางออกเสร็จนะครับ ทีนี้ ขั้นแรกก็ทำการถอดสายแพแบตนะครับ โอเค เราจะทำการ ถอดแบตตัวเก่าออกนะครับ แล้วก็ทำการใส่ตัวใหม่เข้าไป ก็เอาสแกนลายนิ้วมือออกก่อนนะ ถ้ามันขวางอยู่ โอเค หลังจากเราถอดสายแพแบตออกนะครับ เราก็ทำการลอกตัว แผ่นพลาสติกออกแบบนี้นะครับ ให้เราทำการดึงสีเขียวแล้วบีบขอบถุงพลาสติกไว้นะ นะครับ มันจะแยกออกจากกันแบบนี้ อ่า แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการลอกขอบได้เลย เนี่ยครับ แผ่นพลาสติกก็ยังติดอยู่เหมือนเดิม อ่า ทีนี้บางท่านถามว่าเวลาสั่งแบตเราสั่งยังไง เวลาเราสั่งแบตเราจะต้องสั่งตามโมเดลของเครื่องนะ หรือค้นหาจากรุ่นของมือถือก็ได้นะครับ เช่นตัวนี้ Realme ห้า นะครับ Realme ห้า เนี่ยมันสามารถใส่ได้หลายรุ่นนะ เช่นตอนนี้เห็นไหมเขาสติกเกอร์เขาเขียนไว้ใช่ไหม Realme ห้า ทุกรุ่นเลยครับ ห้า ไอ ห้า เอส นะครับ แล้วก็ ซี สาม พวกเนี้ยนะครับ ตามนี้เลย นะครับ มันสามารถใส่ได้หมดนะ ตามนี้เลยนะครับ เนี่ย ซี สาม ซี หนึ่ง หนึ่ง พวกเนี้ยนะครับ แล้วมันใส่กันได้ยังไง ดูจากหมายเลขโมเดลตรงนี้นะครับ นี่หมายเลขโมเดลตรงนี้ อ่า ชัดไหม นะครับ แล้วก็ดูจากหมายเลขโมเดล พอสั่งมาเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ก้อนแบตเนี่ยมันก็จะขนาดเท่ากันเลย บางทีตัวสายแพอาจจะเหมือนกันแต่ก้อนแบตใหญ่กว่ากันก็มีนะครับ ที่ถ้าเราสั่งไม่ตรงรุ่นนะ แต่ถ้าสั่งโมเดลเดียวกันก็ยังไงก็เท่ากันครับ อ่า เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นของบริษัท อ่า ยี่ห้อรีพัทนะครับ มีเป็นแบตมอกประกันหนึ่งปี เขาเรียกว่าแบตบริษัทนะ ตอนนี้ อ่า ของรีพัทก็ทำออกมาดีนะครับ แพ็กเกจสวยงามเลยทีเดียว เนี่ย จะเห็นว่าติดพลาสติกมามีฟอยล์รับประกันของแท้นะครับ สีทองเนี่ย เนี่ย ดูก้อนแบตเห็นไหม เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ อ่า โมเดลอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ดูตรงนี้ นี่ โมเดลตรงนี้ เห็นไหมครับ ตามนี้เลยนะครับ จะต้องเป็นโมเดลเดียวกันถึงจะใส่กันได้นะครับ ถ้าโมเดลไม่ ไม่ ไม่ตรงกัน ก้อนแบตอาจจะใหญ่กว่าหรือเล็กกว่านะครับ แล้วก็ตรงสายแพแบตช็อกเก็ตอาจจะไม่ตรงกัน นะครับ บางทีมือถือยี่ห้อหนึ่งเนี่ยมันอาจจะ ช็อกเก็ตต่างกันประมาณสักสามแบบประมาณนี้นะ หลังจากเราวางลงเสร็จ สายแพไม่ตรงนะครับ สายแพแบตไม่ตรงแล้วก็ทำการดัดนะ เราสามารถดัดได้นะครับ โอเค สักครู่นะครับ แล้วก็ดึงออกมาจากร่องแล้วก็ทำการบีบคืนครับ อ่า โอเค หลังจากดัดได้ตรงตำแหน่งก็กดลงร่องนะครับ ตรงช็อกเก็ตมัน พอได้เสร็จก็ลองเปิดทดสอบดูครับทีนี้ ปกติแบตที่มาจากโรงงานแบบนี้นะครับ ปริมาณแบตจะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะไม่เต็มร้อยนะครับ เพราะว่าเขาต้องการให้เราทำการกระตุ้นแบตก่อนใช้งานนะ อ่า ตอนนี้ก็เปิดขึ้นมาเรียบร้อย นะครับ ตอนนี้สแกนลายนิ้วมือเดี๋ยวเราจะต้องทำการปิดแล้วใส่ใหม่ นะครับ ตอนนี้กำลังเปิดทดสอบอยู่ โอเค อ่ะ ตอนนี้เครื่องก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ทดสอบแล้วแบตใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ถ้าแบตมีปัญหาอย่าฝืนนะครับ ส่งกลับเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ทำการถอดสายแพแบตใส่สแกนลายนิ้วมือนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบแล้วครับทีนี้ จะ จะเห็นว่าในการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากนะ นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเองได้ แต่ว่าเราต้องมีเครื่องมือนะครับ มีประสบการณ์นิดหน่อย นะครับ สั่งแบตมาดูใน Shopee Lazada มีขายนะครับพวกนี้ นะครับ ยี่ห้อรีพัทหรือถ้าไม่ชอบยี่ห้อนี้ก็ดูยี่ห้ออื่นครับ มีหลายยี่ห้อ แต่อย่าเอาแบตเหมือนแท้นะครับ แบตเหมือนแท้เป็นของยี่ห้อ Realme หรือยี่ห้อ oppo เลย แต่พวกนี้สั่งมามันจะเป็นของ Copy ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แบตแท้มีขายที่ศูนย์เท่านั้นนะครับ ไม่มีใน Shopee Lazada นะ ที่เราสั่งได้ก็คือเป็นแบตมอกแบบนี้ โอเค หลังจากที่เราทำการใส่ฝาครอบหลังเสร็จนะครับ ก็ทำการใส่ถาดซิมตอนนี้ได้เลยไม่เป็นไรนะ ถึงเครื่องจะเปิดอยู่นะครับ จากนั้นก็ทำการขันน็อตอัดทุกตัวครับทีนี้ ขันน็อตได้เลย โอเค ตัดมานะครับ หลังจากเราขันน็อตเสร็จทีนี้ฝาหลังเราจะประกอบนะครับ ตัวนี้เราจะทำการลอกกาวเก่าออกก่อนนะ เพื่อให้เวลาเราวางฝาหลังลงไปมันจะได้ไม่ ฟูนะครับ ก็คือมันจะไม่แน่นหนาจนเกินไปอ่ะ นะครับ เพราะว่ากาวเก่ามันหมดสภาพไปละ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการวางกาวนะครับ ทีนี้ก็ใช้กาวดำครับ วางแบบนี้เลยนะครับ ลากไปตามขอบ เราก็เกลี่ยๆด้วยนะครับ ให้กาวดำมันทั่วขอบนะ นะครับ อันนี้เราลากลากกาวเสร็จแล้วค่อยใช้ปลายมันเกลี่ยนะครับ เนี่ยแบบนี้ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะในช่องสอนonline ก็ดูเป็นแนวทางครับในการแก้ปัญหานะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราหาซื้ออุปกรณ์ได้เองนะครับ ไม่แพงนะ ตัวนี้แบตก้อนหนึ่งก็ตก สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ รวมส่งนะครับ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนให้ลูกค้าอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ เองนะ ไม่ได้แพงนะครับ อ่า ถ้าไหนที่จะส่งมาเปลี่ยนก็ทักเฟซสอบถามได้นะครับ แต่ว่าแบตแต่ละรุ่นมันก็จะต่างกันนะ ราคาก็จะต่างกัน ถ้าเป็นฝาหลังแบบกระจกก็อาจจะราคาแพงขึ้นอีกนะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับรุ่นของมือถือด้วยนะครับ ว่าทำยากง่ายต่างกัน อ่ะ โอเค ตอนนี้มือถือเราก็สมบูรณ์แบบครับ ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ